มาคุณลุงมากดติ้งหน่องตอนเช้าเลย มาขอพระไปสององค์พอกลับไปแล้วคุณลุงบอกมีโชคมีลาภได้โชคมาแล้วมาบูชาวันนี้กี่พันน่ะ
สองพันกว่า
สองพันกว่าจากที่ว่ารอบที่แล้วไม่มีตังค์แล้วรอบที่แล้วพูดก็ไม่ชัดด้วยนะคะวันนี้คุณลุงรปภกลับมาหาผอฟ้าใหม่ในบุคลิกที่เปลี่ยนไปเลยหลายท่านคงจำได้และหลายท่านก็คงจะกดไลค์กดแชร์ไปในรอบนั้นซึ่งลุงรปภ มีปัญหาสุขภาพเคยถึงขั้นที่บอกว่า
เป็นอัมพฤกษ์
อัมพฤกษ์นะคะแต่หลังจากที่มาที่นี่อาการดีขึ้นไหม
ดีครับกระฉับกระเฉง
กระฉับกระเฉงพูดจาชัดขึ้นด้วยนะคะแล้วภรรยาก็ยึดกำไรไปวันนี้เลยมาขอใหม่
มาเลย
แล้วก็สิ่งสำคัญนะคะ สิ่งที่คุณลุงได้ก็คือสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีขึ้นเนาะเรามาถ่ายภาพแข่งกันว่าใครมีเยอะกว่านะคะวันนี้คุณลุงมาก็ต้องมาถ่ายภาพกัน
ครับลุงครับมองกล้องหน่อยครับหนึ่ง
สวยอะ
หนึ่งสอง